Deep Score ช่องวิเคราะห์บอลที่ประมวลผลจาก เอ ไอ อัจฉริยะ ที่จะทำให้ข้อมูลมีความแม่นยำ เพื่อให้คุณมีโอกาสชนะที่สูงที่สุด ฝากกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญ และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรับแนวทางเชิงลึกจาก Deep Score เข้าร่วมกลุ่มของเราได้ที่ ไลน์ แอด แอท จี พี ที แปด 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 แจกแนวทางกันทุกวันไม่มีวันหยุด
สรุปผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้ ผลงานหน้าช่องเซเซนาเปิดบ้านชนะเปสคาร่าสองประตูต่อศูนย์คู่นี้เข้าวิน ปีซ่าบุกไปเสมอเวโรนาหนึ่งประตูต่อ หนึ่ง คู่นี้ก็เข้าวินครึ่งหนึ่ง ส่วนเกรโนเบอร์ก็บุกไปยันเสมออันซี เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อ หนึ่ง คู่นี้เข้าวินเช่นกัน พบกับเราได้ทุกวันกับการวิเคราะห์ก่อนเกม และสรุปหลังจบแมตช์โดยวิเคราะห์บอลกับ Deep Score ต่อไปคือโปรแกรมการแข่งขันประจำวัน
โปรแกรมการแข่งขันประจำวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับวันนี้เรามีมาฝากด้วยกันทั้งหมด สิบสอง คู่
คู่แรกและคู่นี้เรายกให้เป็นคู่ วี ไอ พี เวลา หนึ่งทุ่มครึ่งแมนยูไนเต็ดพบสเปอร์ส สถานการณ์ของเจ้าบ้าน ปีศาจแดงแรงฤทธิ์ฟอร์มพุ่งแรงชนะรวดในลีกมา สาม นัดติดต่อกัน รวมถึงการล้มยักษ์ใหญ่มาได้ ความมั่นใจเต็มเปี่ยม มีจุดแข็งที่เกมรุกในบ้านเฉียบคม ดุดัน และสามารถทำประตูได้ต่อเนื่องจากทุกสถานการณ์ สถานการณ์ของทีมเยือน ไก่เดือยทองรอลุ้นฟื้นตัว ฟอร์มช่วงหลังลุ่มๆดอนๆ หนักไปทางเสมอ แต่อันดับยังตามหลังเจ้าบ้านค่อนข้างไกล มีจุดอ่อนที่สถิติเกมนอกบ้านยังขาดความสม่ำเสมอ และมักเสียสมาธิในช่วงเวลาสำคัญ จนทำให้เสียแต้มง่าย สถิติที่น่าสนใจ Head to Head Spurs มีสถิติการพบกันที่เหนือกว่าในช่วงหลัง โดยไม่แพ้ให้แมนยูไนเต็ดเลยตลอด ห้า นัดล่าสุด ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แมนยูไนเต็ดยิงประตูได้ถึง สิบสอง ลูกจาก หก นัดหลังสุด สะท้อนให้เห็นถึงแนวรุกที่กำลังอยู่ในช่วงท็อปฟอร์ม ทัศนะและบทสรุปแม้สถิติการพบกันช่วงหลังสเปอร์สจะดูขมมิดแต่ปัจจุบันแมนยูไนเต็ดอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีที่สุดของฤดูกาลและได้เล่นในบ้านที่มีเสียงเชียร์หนุนหลัง ขณะที่สเปอร์สยังหาจุดสมดุลไม่ค่อยเจอ คาดว่าเจ้าบ้านจะครองเกมบุกเข้าใส่และเบียดเอาชนะไปได้ เพื่อทำลายสถิติที่ไม่ชนะคู่แข่งรายนี้มานาน สกอร์ที่คาดแมนยูไนเต็ดสองสเปอร์สหนึ่งตัวเน้นชี้ไปที่ทีมแมนยูไนเต็ดกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งแมนยูไนเต็ด ศูนย์จุดเจ็ดห้า คู่ที่ สอง เวลา สี่ ทุ่ม อาร์เซนอลพบซันเดอร์แลนด์ สถานการณ์ของเจ้าบ้าน ปืนใหญ่จอมทำลายล้าง ครองจ่าฝูงด้วยฟอร์มดุ ชนะ สี่ จาก หก นัดหลังสุด เกมรุกกำลังมั่นใจ หลังถล่มคู่แข่งขาดลอยมาในเกมลีกนัดล่าสุด มีจุดแข็งที่การเล่นในบ้านที่ดุดัน ยิงประตูได้ต่อเนื่อง และการประสานงานในแนวรุกที่รวดเร็วแม่นยำ สถานการณ์ของทีมเยือน แมวดำสู้ยิบตา ฟอร์มล่าสุดชนะสลับแพ้ แต่เกมนอกบ้านถือเป็นจุดบอดสำคัญ เพราะยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นใน ห้า นัดหลังสุด มีจุดอ่อนที่เกมรับยามออกเยือน มักจะต้านทานความกดดันไม่อยู่ เสียประตูง่าย และเสียไปถึง สิบ ลูกจาก ห้า เกมเยือนล่าสุด สถิติที่น่าสนใจ Head to Head อาร์เซนอลมีสถิติข่มมิดด้ามเมื่อเล่นในบ้าน โดยชนะซันเดอร์แลนด์มา สี่ นัดติดต่อกัน และยิงรวมไปถึง สิบสาม ประตู ซันเดอร์แลนด์ไม่สามารถบุกมาเอาชนะที่นี่ได้เลยตลอดการพบกันหลายปีหลังสุด ทัศนะและบทสรุปเจ้าบ้านอาร์เซนอลอยู่ในช่วงที่แข็งแกร่งที่สุด และต้องการแต้มเพื่อรักษาจ่าฝูง ฝั่งซันเดอร์แลนด์แม้จะเพิ่งชนะมาในบ้าน แต่เกมนอกบ้านยังไว้ใจไม่ได้เลย คาดว่าปืนใหญ่จะเปิดเกมบุกกดดันตั้งแต่ต้น และอาศัยคุณภาพเกมรุกที่เหนือกว่าเอาชนะไปได้ไม่ยาก สกอร์ที่คาดอาร์เซนอล สาม ซันเดอร์แลนด์ ศูนย์ ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมอาร์เซนอลกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งอาร์เซนอล หนึ่งจุดห้า
คู่ที่ สาม เวลา สี่ ทุ่ม บอร์นมัธพบแอสตันวิลล่า สถานการณ์ของเจ้าบ้าน เดอะเชอรี่ส์คืนชีพ ฟอร์มกำลังร้อนแรง ชนะ สาม จาก สี่ นัดหลังสุดในลีก โดยเฉพาะเกมเหย้าที่เพิ่งโค่นทีมใหญ่มาได้ สอง นัดติดต่อกัน มีจุดแข็งที่เกมรุกดุดัน ยิงได้อย่างน้อย สอง ประตูใน ห้า จาก หก นัดหลังสุด แม้จะมีปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายรายในแผงรุกและแดนกลาง สถานการณ์ของทีมเยือน สิงห์ผงาดเริ่มแผ่ว รั้งอันดับ สาม แต่ฟอร์มเริ่มสะดุดหลังแพ้คาบ้านในนัดล่าสุด และต้องเผชิญกับวิกฤตอาการบาดเจ็บของแกนหลักหลายตำแหน่ง มีจุดอ่อนที่สภาพความฟิตของนักเตะและสถิติการเสียประตูในช่วงต้นเกมบ่อยครั้ง แต่ยังมีจุดเด่นที่เกมนอกบ้านค่อนข้างเหนียวแน่น สถิติที่น่าสนใจ Head to Head แอสตันวิลล่ามีสถิติข่มมิตรในช่วงหลัง โดยไม่แพ้ให้บอร์นมัธเลยตลอด หก นัดหลังสุดที่พบกัน ชนะ สี่ เสมอ สอง การเจอกันในบ้านของบอร์นมัธ ห้า นัดหลังสุด ผลออกมาค่อนข้างสูสี โดยสลับกันชนะฝั่งละ สอง ครั้ง และเสมอกัน หนึ่ง ครั้ง ทัศนะและบทสรุปเจ้าบ้านบอร์นมัธกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจ และเล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่ง ขณะที่แอสตันวิลล่าแม้จะมีอันดับเหนือกว่า แต่ฟอร์มเริ่มแกว่งและขาดตัวหลักหลายราย คาดว่าจะเป็นเกมที่บดกันสนุก และมีโอกาสสูงที่เจ้าถิ่นจะใช้ความสดเบียดเก็บแต้มจากทีมเยือนที่กำลังเสียสมาธิได้ สกอร์ที่คาด บอร์นมัธ สาม แอสตันวิลล่า สอง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมบอร์นมัธกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งบอร์นมัธเสมอ
คู่ที่ สี่ เวลา สี่ ทุ่ม เบอร์ลี่ พบเวสต์แฮม สถานการณ์ของเจ้าบ้าน เดอะคลาเลส สู้ถวายหัวหนีตาย ฟอร์มล่าสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ สอง จาก หก นัดหลังสุด แม้อันดับจะอยู่รองบ๊วย แต่ช่วงหลังเล่นในบ้านได้เหนียวแน่น แพ้ยากขึ้น มีจุดแข็งที่การเล่นในถิ่น สาม นัดหลังสุดยังไม่แพ้ใคร ยิ่งยามเจอทีมในระดับใกล้เคียงกัน มักจะยกระดับเกมบุกเข้าใส่ได้อย่างน่ากลัว สถานการณ์ของทีมเยือน ขุนค้อนรอลุ้นเรียกสติ ฟอร์มล่าสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม รั้งอันดับ สิบแปด ของตาราง สภาพทีมยังคงขาดความสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการรับมือความกดดัน มีจุดอ่อนที่เกมนอกบ้านค่อนข้างแกว่ง เสียประตูง่าย และเสียไปถึง สิบเอ็ด ลูกจาก ห้า เกมเยือนหลังสุด ทำให้นักเตะมักจะเสียความมั่นใจเมื่อโดนบทหนักๆ สถิติที่น่าสนใจ Head to Head West Ham มีสถิติข่มขวัญเจ้าบ้านเล็กน้อย โดย ห้า นัดหลังสุดที่พบกัน เบอร์ลี่ยังไม่สามารถเอาชนะได้เลย เสมอ สาม แพ้ สอง อย่างไรก็ตาม การเจอกันที่บ้านของเบอร์ลี่ สอง นัดล่าสุด จบลงด้วยการที่เจ้าถิ่นมีแต้มเสมอ หรือแพ้แค่หวุดหวิดเท่านั้น ทัศนะและบทสรุปเป็นการศึกหนีตายโดยตรงของทีมอันดับ สิบแปด และ สิบเก้า เบอร์ลี่อยู่ในช่วงที่เล่นในบ้านได้มั่นใจ และต้องการคะแนนเพื่อต่อลมหายใจ ขณะที่เวสต์แฮมมีปัญหาแนวรับรั่วยามออกนอกบ้าน คาดว่าเจ้าถิ่นจะใช้ความได้เปรียบในบ้านเปิดเกมรุกเข้าใส่ และมีโอกาสสูงที่จะจบลงด้วยการแบ่งแต้ม หรือเจ้าบ้านเบียดชนะ สกอร์ที่คาดเบอร์ลี่ หนึ่ง เวสต์แฮม หนึ่ง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมเบอร์ลี่กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งเบอร์ลี่ ศูนย์จุดสองห้า
คู่ที่ ห้า เวลา สี่ ทุ่ม ฟูแล่ม พบเอเวอร์ตัน สถานการณ์ของเจ้าบ้าน เจ้าสัวน้อยในรังสุดแกร่ง ฟอร์มล่าสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง แม้เพิ่งพ่ายแมนยูมาอย่างน่าเสียดาย สามสอง แต่ผลงานในบ้านถือเป็นจุดแข็งสำคัญ โดยไม่แพ้ใครในลีกที่เครเวนคอตติชมา สี่ นัดติด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง มีจุดแข็งที่เกมรุกวูบวาบ โดยเฉพาะแนวรุกที่กำลังมั่นใจ
ยิงประตูในบ้านได้อย่างต่อเนื่อง และมักจะเบียดเก็บชัยชนะในเกมที่สูสีได้เสมอ สถานการณ์ของทีมเยือน ทอฟฟี่สีน้ำเงินจอมแชร์แต้ม ฟอร์มช่วงหลังเหนียวแน่น แต่ชนะยาก ชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง จาก หก นัดหลังสุด โดยหนักไปทางผลเสมอติดต่อกันในระยะหลัง จนอันดับเกาะกลุ่มกลางตาราง มีจุดอ่อนที่การจบสกอร์ที่ยังไม่เฉียบคมนักยามออกนอกบ้าน แต่มีจุดเด่นเรื่องระเบียบเกมรับที่รัดกุม ภายใต้การนำของกุนซือจอมเก๋าทำให้พ่ายแพ้ยากยามเป็นทีมเยือน สถิติที่น่าสนใจ Head to Head เอฟเวอร์ตันมีสถิติการพบกันที่เหนือกว่าในช่วงหลัง โดยไม่แพ้ให้ฟูแล่มเลยตลอด ห้า นัดหลังสุดที่พบกัน ชนะ สอง เสมอ สาม การเจอกันของคู่นี้ที่บ้านฟูแล่ม สอง นัดหลังสุดจบลงด้วยผลเสมอแบบไร้สกอร์ ศูนย์ศูนย์ ทั้งสิ้น สะท้อนถึงเกมที่มักจะอึดอัดและชิงจังหวะกันสูง ทัศนะและบทสรุปเป็นการพบกันของ สอง ทีมที่อันดับและแต้มเท่ากัน สามสิบสี่ คะแนน ฟูแล่มได้ความมั่นใจจากการเล่นในถิ่นที่แข็งแกร่ง ขณะที่เอฟเวอร์ตันมาด้วยแผนการเล่นที่รัดกุม และเน้นผลการแข่งขัน คาดว่าจะเป็นเกมที่เจ้าบ้านครองบอลบุกเข้าใส่ แต่จะเจาะแนวรับทีมเยือนได้ลำบาก มีโอกาสสูงที่จะจบลงด้วยผลเสมอเป็นนัดที่ สาม ติดต่อกันในบ้านฟูแล่ม สกอร์ที่คาดฟูแล่มหนึ่ง เอฟเวอร์ตันหนึ่ง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมเอฟเวอร์ตันกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งเอฟเวอร์ตัน ศูนย์จุดสองห้า
คู่ที่ หก เวลา สี่ ทุ่ม วูฟแฮมตัน พบเชลซี สถานการณ์ของเจ้าบ้าน หมาป่าลำบากจมบ๊วยตาราง ฟอร์มล่าสุดย่ำแย่ สะกดคำว่าชนะไม่เป็นมา สี่ นัดติดจนหล่นไปอยู่อันดับสุดท้าย ความมั่นใจหดหายอย่างหนัก มีจุดแข็งเพียงอย่างเดียวคือการพยายามเน้นรับเหนียวแน่นในบ้าน แต่จุดอ่อนคือเกมรุกที่ฝืดเคือง ยิงได้น้อยมากในช่วงหลัง สถานการณ์ของทีมเยือน สิงห์บลูติดเครื่องลุ้นท็อปโฟร์ฟอร์มร้อนแรงสุดขีด ชนะ ห้า จาก หก นัดหลังสุด แม้เพิ่งสะดุดในบอลถ้วย แต่ภาพรวมในลีกยังแข็งแกร่งและดุดัน มีจุดอ่อนที่เกมนอกบ้านยังมีหลุดเสียประตูง่ายบางนัด แต่ทดแทนด้วยเกมรุกที่เฉียบคม และมีประสิทธิภาพในการทำประตูสูง สถิติที่น่าสนใจ Head to Head เชลซีมีสถิติข่มมิดด้าม โดยชนะวูฟแฮมตันมา สี่ จาก ห้า นัดหลังสุดที่พบกันในทุกรายการ การเจอกันที่บ้านวูฟสองนัดล่าสุด เชลซีบุกมาถล่มยับเยิน ยิงรวมไปถึง สิบ ประตู ทัศนะและบทสรุปเจ้าบ้านอยู่ในสภาพหลังพิงฝา แต่ศักยภาพทีมเป็นรองชัดเจน ขณะที่เชลซีกำลังเล่นด้วยความมั่นใจ และต้องการ สาม แต้มเพื่อรักษาอันดับท็อปโฟร์คาดว่าทีมเยือนจะครองเกมเบ็ดเสร็จและอาศัยทีเด็ดในแนวรุกบุกมาเชือดหมาป่าได้ถึงถิ่น สกอร์ที่คาดวูฟแฮมตัน ศูนย์ เชลซี สอง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมเชลซี กับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งเชลซี ศูนย์จุดเจ็ดห้า
คู่ที่ เจ็ด เวลาเที่ยงคืนครึ่ง นิวคาสเซิลพบเบรนท์ฟอร์ด สถานการณ์ของเจ้าบ้าน สาลิกาดงหลงทิศฟอร์มล่าสุดค่อนข้างฝืด ไม่ชนะใครมา สี่ นัดติดต่อกันในทุกรายการ แถมยังเพิ่งพ่ายแพ้มา สาม เกมรวด มีจุดแข็งอยู่ที่การเล่นในบ้าน ที่ยิงประตูได้เยอะ และมีความดุดันสูง แต่ช่วงหลังเริ่มมีปัญหาเรื่องสมาธิในเกมรับจนเสียประตูง่าย สถานการณ์ของทีมเยือน ผึ้งน้อยจอมบุกรั้งอันดับ เจ็ด ของตารางด้วยฟอร์มที่น่าประทับใจ โดยเพิ่งบุกไปชนะทีมในกลุ่มหัวตารางมาได้ในนัดล่าสุด มีจุดอ่อนยามออกเยือนที่มักจะเก็บแต้มไม่ได้ หากเจอทีมที่บทหนักๆ แต่มีจุดเด่นเรื่องระเบียบวินัย และเกมสวนกลับที่ทำประตูได้เฉียบคม สถิติที่น่าสนใจ Head to Head นิวคาสเซิลมีสถิติในบ้านที่ข่มมิดด้าม โดยชนะเบรนท์ฟอร์ดมา สี่ นัดติดต่อกันที่สนามแห่งนี้ การพบกันของคู่นี้มักจะยิงประตูกันถล่มทลาย โดย ห้า นัดหลังสุดที่เจอกัน มีการทำประตูรวมกันถึง ยี่สิบสอง ลูก ทัศนะและบทสรุปเจ้าบ้านนิวคาสเซิลกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มตก และต้องเรียกศรัทธากลับมาในรังตัวเอง ขณะที่เบรนท์ฟอร์ดอยู่ในช่วงมั่นใจ และมีอันดับเหนือกว่า คาดว่าจะเป็นเกมที่บุกแลกกันสนุกตลอด เก้าสิบ นาที แต่ด้วยสถิติทางบอลที่เจ้าบ้านมักจะทำได้ดีกว่า ยามเจอผึ้งน้อย เชื่อว่านิวคาสเซิลจะอาศัยความเก๋าเบียดเอาชนะไปได้แบบหวุดหวิด สกอร์ที่คาดนิวคาสเซิลสองเบรนท์ฟอร์ด หนึ่ง ตัวเน้งชี้ไปทีมนิวคาสเซิลกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งนิวคาสเซิล ศูนย์จุดสองห้า
คู่ที่ แปด เวลา สองทุ่ม ราโย บาเยกาโน พบ เรอัล โอเบียโด สถานการณ์ของเจ้าบ้าน ผึ้งน้อยรอลุ้นระเบิดฟอร์ม ฟอร์มล่าสุดพ่ายมา สี่ นัดติดต่อกันในทุกรายการ ล่าสุดบุกไปแพ้เรอัลมาดริด สองหนึ่ง แบบเกือบมีแต้ม แต่ภาพรวมการเล่นในบ้านยังถือว่าวางใจได้มากกว่าเกมนอกบ้าน มีจุดแข็งที่สถิติการเฝ้ารัง ซึ่งมักจะเสียประตูยาก และมีเกมรุกที่วูบวาบจากริมเส้น แม้ช่วงหลังจะเริ่มมีปัญหาเรื่องระเบียบวินัยจากการโดนใบแดงบ่อยครั้ง สถานการณ์ของทีมเยือน ทีมบ๊วยหัวใจสู้ เพิ่งปลดล็อกชัยชนะนัดแรกในรอบหลายเดือน โดยการเฉือนชิโรนา หนึ่งศูนย์ ช่วยให้ขวัญกำลังใจดีขึ้นเล็กน้อย แต่ยังคงจมอยู่อันดับสุดท้ายของตาราง มีจุดอ่อนร้ายแรงที่เกมนอกบ้าน ซึ่งยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นมาอย่างยาวนาน และแนวรับที่มักจะเสียสมาธิในช่วงท้ายเกม จนทำให้แต้มหลุดมือบ่อยครั้ง สถิติที่น่าสนใจ Head to Head การพบกันในเลกแรกของฤดูกาลนี้ที่บ้านของโอเบียโด จบลงด้วยผลเสมอ ศูนย์ศูนย์ แบบสุดอึดอัด ราโยบาเยกาโนมีสถิติที่ดีกว่าชัดเจน ยามเปิดบ้านรับมือโอเบียโด โดยนัดล่าสุดที่เจอกันในถิ่นนี้ พวกเขาสามารถถล่มชนะไปได้ถึง สี่หนึ่ง ทัศนะและบทสรุปเป็นการศึกหนีตายของ สอง ทีมท้ายตารางที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ราโยได้เปรียบในฐานะเจ้าถิ่น และมีเกรดบอลที่ดูเหนือกว่าเล็กน้อย แม้โอเบียโดจะเพิ่งชนะมา แต่สถิตินอกบ้านยังคงเป็นปัญหาใหญ่ คาดว่าเจ้าบ้านจะครองเกมบุกเข้าใส่ และอาศัยทีเด็ดในแนวรุกเบียดเอาชนะไปได้ในที่สุด สกอร์ที่คาด ราโยบาเยกาโน หนึ่ง เรอัลโอเบียโด ศูนย์ ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมราโยบาเยกาโนกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งราโยบาเยกาโน ศูนย์จุดห้า
คู่ที่ เก้า เวลา สี่ทุ่ม สิบห้า บาร์เซโลนาพบมายอร์กา สถานการณ์ของเจ้าบ้าน เจ้าบุญทุ่มจอมทำลายล้าง ฟอร์มสุดร้อนแรงด้วยการชนะ ห้า จาก หก นัดหลังสุดในทุกรายการ ยิงประตูถล่มทลายถึง สิบเจ็ด ลูก และมีสถิติการเล่นในบ้านที่สมบูรณ์แบบ ด้วยชัยชนะ สิบ นัดรวดในลีกฤดูกาลนี้ มีจุดแข็งที่เกมรุกอันหลากหลาย และครองเกมเบ็ดเสร็จในแดนคู่แข่ง โดยเฉพาะการประสานงานจากริมเส้นที่ยากจะหยุดยั้ง สถานการณ์ของทีมเยือน ชาวเกาะหลังพิงฝา รั้งอันดับ สิบสาม และอยู่ห่างโซนตกชั้นเพียงไม่กี่แต้ม ฟอร์มล่าสุดชนะ สอง แพ้ สาม จาก ห้า นัดหลังสุด แม้เพิ่งเปิดบ้านถล่มเซบีย่ามาได้ แต่เกมนอกบ้านยังเป็นปัญหาใหญ่ มีจุดอ่อนที่การออกเยือน ซึ่งยังไม่ชนะใครเลยใน ห้า นัดหลังสุด เสมอ สอง แพ้ สาม และมักจะต้านทานเกมบุกหนักๆ ของทีมใหญ่ไม่อยู่ สถิติที่น่าสนใจ Head to Head บาร์เซโลนามีสถิติข่มมิดด้าม โดยชนะมายอร์กามา สี่ นัดติดต่อกัน และนัดล่าสุดที่เจอกันในฤดูกาลนี้ บุกไปถล่มมาถึง สาม
มศูนย์ มายอร์กาไม่สามารถเก็บแต้มจากบาร์เซโลนาในการมาเยือนที่นี่ได้เลยตลอด เจ็ด ครั้งหลังสุดที่พบกัน ทัศนะและบทสรุปเป็นการพบกันที่คุณภาพทีมต่างกันชัดเจน บาร์เซโลนาต้องการ สาม แต้มเพื่อรักษาจ่าฝูง และอยู่ในช่วงที่ขุมกำลังกำลังท็อปฟอร์ม ขณะที่มายอร์กามีสถิตินอกบ้านที่ย่ำแย่ คาดว่าทัพเจ้าบุญทุ่มจะเปิดเกมรุกถล่มตั้งแต่นาทีแรก และคว้าชัยชนะไปได้อย่างขาดลอย สกอร์ที่คาดบาร์เซโลนา สาม มายอร์กา ศูนย์ ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมบาร์เซโลนากับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งบาร์เซโลนา สองจุดห้า
คู่ที่ สิบ เวลาเที่ยงคืนครึ่ง เซบียาพบกิโรนา สถานการณ์ของเจ้าบ้าน เซบียารอลุ้นคืนศรัทธาในรัง ฟอร์มล่าสุดลุ่มลุ่มดอนดอน ชนะเพียง หนึ่ง จาก หก นัดหลังสุด โดยนัดล่าสุดเพิ่งออกไปแพ้มาโยก้าขาดลอย สี่ต่อ หนึ่ง สภาพทีมมีปัญหานักเตะบาดเจ็บและติดโทษแบนหลายราย มีจุดแข็งที่เกมรุกยังพอผลิตสกอร์ได้สม่ำเสมอในบ้าน แต่จุดอ่อนร้ายแรงคือแนวรับที่เสียประตูง่ายมาก โดยไม่สามารถเก็บคลีนชีตได้เลยในหลายนัดหลังสุด สถานการณ์ของทีมเยือน กิโรนาจอมบุกสไตนิ่ง รั้งอันดับ สิบสอง ของตาราง ฟอร์มช่วงหลังถือว่าดูดีกว่าเจ้าถิ่น ชนะ สาม จาก ห้า นัดหลังสุด แม้นัดล่าสุดจะสะดุดแพ้ทีมบ๊วยมาแบบเซอร์ไพรส์ หนึ่งต่อศูนย์ มีจุดอ่อนที่เกมรับยามออกนอกบ้านที่เสียประตูค่อนข้างเยอะ เฉลี่ย หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกม แต่มีจุดเด่นที่เกมรุกเน้นการครองบอลและทำทางที่แม่นยำ ซึ่งมักจะทำผลงานได้ดีในการมาเยือนสนามแห่งนี้ สถิติที่น่าสนใจ Head to Head กิโรนามีสถิติการมาเยือนที่ยอดเยี่ยม โดยชนะรวดในการบุกมาเยือนเซบียาที่สนามแห่งนี้ สาม นัดติดต่อกันในทุกรายการ อย่างไรก็ตาม การพบกันในเลกแรกของฤดูกาลนี้เป็นเซบียาที่บุกไปเอาชนะมาก่อน สองศูนย์ ทัศนะและบทสรุปเป็นการพบกันของ สอง ทีมที่ต้องการจุดเปลี่ยนหลังพ่ายแพ้มาในนัดล่าสุด เซบียาได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้าน แต่สภาพทีมค่อนข้างบอบช้ำจากปัญหานักเตะขาดหาย ขณะที่กิโรนามีสถิติทางบอลที่ข่มมิดยามมาเยือนที่นี่ คาดว่าจะเป็นเกมที่เปิดแลกกันสนุก และมีโอกาสสูงที่จะจบลงด้วยผลเสมอแบบมีสกอร์ สกอร์ที่คาดเซบียาหนึ่ง กิโรนาหนึ่ง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมกิโรนากับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งกิโรนา ศูนย์จุดสองห้า
คู่ที่ สิบเอ็ด เวลาตีสามเรอัลโซเซดาดพบเอลเช่ สถานการณ์ของเจ้าบ้าน ราชันสีน้ำเงินคืนฟอร์มแกร่ง ฟอร์มกำลังร้อนแรงสุดๆ ไม่แพ้ใครมา เก้า นัดติดต่อกันในทุกรายการ ล่าสุดเพิ่งบุกชนะอาลาเบส สามต่อ สอง ในบอลถ้วย จนผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ ความมั่นใจเต็มเปี่ยม มีจุดแข็งที่เกมรุกดุดัน ยิงประตูต่อเนื่องมา สิบ นัดติด แต่ยังมีจุดอ่อนที่เกมรับ ซึ่งเสียประตูมา สิบเอ็ด นัดรวด และเพิ่งเก็บคลีนชีตได้เพียงนัดเดียวในซีซั่นนี้ สถานการณ์ของทีมเยือน เอลเช่จอมแชร์แต้มเริ่มแผ่ว ผลงานดิ่งลงเหวไม่ชนะใครมา หก นัดซ้อน เสมอ สอง แพ้ สี่ ล่าสุดแพ้บาร์เซโลนาคาบ้าน หนึ่งต่อ สาม จนอันดับรูดมาอยู่ที่ สิบสาม ห่างโซนตกชั้นเพียง สอง แต้ม มีจุดอ่อนร้ายแรงที่เกมนอกบ้าน ซึ่งเป็นทีมเดียวในลีกที่ยังไม่ชนะใครเลย เสมอ สี่ แพ้ หก และมักจะเสียประตูง่ายในช่วงครึ่งหลัง สถิติที่น่าสนใจ Head to Head เรอัลโซซิดัดมีสถิติในบ้านที่ข่มมิดด้าม โดยไม่เคยแพ้เอลเช่ในการเฝ้ารังลาลิก้าเลยตลอด สิบเก้า นัดที่พบกัน ชนะ สิบเจ็ด เสมอ สอง การพบกัน ห้า นัดหลังสุด โซซิดัดชนะถึง สี่ ครั้ง และนัดล่าสุดที่เจอกันในบ้านพวกเขาก็เอาชนะไปได้ สองศูนย์ ทัศนะและบทสรุปเจ้าบ้านอยู่ในช่วงท็อปฟอร์ม และมีสถิติการเล่นในบ้านยามเจอเอลเช่ที่เหนือกว่ามาก ขณะที่ทีมเยือนกำลังระสาย และมีปัญหากับเกมนอกบ้านอย่างหนัก แม้โซเซดัดจะเสียประตูง่าย แต่ด้วยคุณภาพเกมรุกที่หลากหลายกว่า คาดว่าจะเปิดเกมบุกเข้าใส่ และคว้าชัยชนะไปได้อย่างไม่ยากเย็น สกอร์ที่คาดเรอัลโซเซดัด สาม เอลเช่ หนึ่ง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมเรอัลโซเซดัดกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งเรอัลโซเซดัด หนึ่ง
คู่สุดท้าย คู่ที่ สิบ สอง เวลาเที่ยงคืน เจนัว พบนาโปลี สถานการณ์ของเจ้าบ้าน สิงห์แดงจอมเหนียวแน่น ฟอร์มล่าสุดชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง โดยภายใต้การคุมทีมของดานิเล่ เดรอสซี่ เจนัวกลายเป็นทีมที่เล่นเกมรุกดุดัน และยิงประตูได้สม่ำเสมอในบ้าน มีจุดแข็งอยู่ที่เกมรุกยามเฝ้ารัง ที่มักจะยิงได้อย่างน้อย สองถึงสาม ประตู แต่จุดอ่อนยังคงเป็นระเบียบวินัยในเกมรับที่มักจะเสียประตูง่ายเมื่อเจอทีมใหญ่ สถานการณ์ของทีมเยือน อัตซูราล่าแต้มลุ้นจ่าฝูง รั้งอันดับ สาม และเพิ่งเฉือนชนะฟิออเรนติน่า สองหนึ่ง มาได้ ความมั่นใจกลับมาเต็มที่ แม้จะมีปัญหานอกสนามเรื่องกฎการเงินรบกวน มีจุดอ่อนที่สภาพความฟิตของนักเตะบางราย และสถิติเกมนอกบ้านที่เริ่มแกว่งหลังเพิ่งพ่ายแพ้มา แต่ยังมีจุดเด่นที่คุณภาพทีมโดยรวม และแนวรุกที่ไว้ใจได้เสมอ สถิติที่น่าสนใจ Head to Head นาโปลีมีสถิติข่มมิดด้าม โดยชนะเจนัวมาได้ใน สอง นัดล่าสุดที่พบกัน และไม่แพ้ให้เจนัวเลยตลอด ห้า เกมหลังสุด การพบกันของคู่นี้มักจะมีสกอร์เกิดขึ้นสูง โดยสถิติ ห้า นัดหลังสุดจบลงด้วยการยิงกันเกิน สอง ประตูถึง สี่ นัด ทัศนะและบทสรุปเป็นการพบกันที่น่าสนใจมาก เจนัวในบ้านยุคใหม่เน้นบุกและทำผลงานได้ดี ขณะที่นาโปลีต้องการ สาม แต้มเพื่อกดดันกลุ่มผู้นำ คาดว่าจะเป็นเกมที่เปิดแลกกันสนุกตลอด เก้าสิบ นาที แต่ด้วยคุณภาพนักเตะและแท็กติกที่รัดกุมกว่าของทีมเยือน จะช่วยให้นาโปลีเบียดคว้าชัยไปได้แบบสุดมัน สกอร์ที่คาดเจนัว หนึ่ง นาโปลี สอง ตัวเน้นชี้ไปที่ทีมนาโปลีกับเงื่อนไขที่เปิดให้ฝั่งนาโปลี ศูนย์จุดสองห้า
และฝากกันไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่ต้องการรับแนวทางจาก Deep Score กับบทวิเคราะห์เชิงลึกเพื่อให้คุณมีโอกาสชนะที่สูงที่สุดรีบเข้ากลุ่มได้ที่ ไลน์ แอด แอท จี พี ที แปด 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 รับจำนวนจำกัด และนี่คือทั้งหมดของการวิเคราะห์บอลในวันนี้ เพื่อนๆล่ะครับ เห็นด้วยกับเราหรือไม่ คอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างได้เลยนะครับ ข้อมูลของเพื่อนๆจะพัฒนาให้ เอ ไอ ของเราแม่นยำขึ้น ก่อนจากกันฝากกด subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Deep Score ของเราด้วยนะครับ